สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทาในช่อง KT Life อยู่บ้านทำอะไรดี วันนี้ทาจะมาทำสวนถาดน่ารักน่ารักเป็นของขวัญครบรอบงานแต่งงานให้กับรุ่นน้องนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเลือกตุ๊กตาจิ๋วที่จะใช้ตกแต่งสวนถาดกันก่อนนะคะ ตุ๊กตาพวกนี้ทาซื้อจาก Shopee ค่ะ ทาจะแปะลิงก์ร้านที่ทาซื้อไว้ในคอมเมนต์นะ ใครชอบทำสวนถาดสวนขวด ลองเข้าไปเลือกดูได้เลย มีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ จากนั้นทาก็จะลองออกแบบคร่าวๆก่อนนะคะว่าตุ๊กตาแต่ละตัวจะใช้วางตรงไหนกันบ้าง แล้วเราก็มาเลือกกุหลาบหินให้ขนาดพอดีกับกระถางกันค่ะ ทาจะใช้ถ่านรองก้นกระถางเหมือนทุกครั้งนะคะ และตามด้วยดินปลูกแคคตัสค่ะ บริเวณไหนที่เราไม่ได้ลงต้นไม้ เราก็สามารถลงดินที่ค่อนข้างร่วนได้นะคะ เพื่อให้กระถางของเราไม่ชื้นแฉะเกินไปค่ะ ส่วนนี่เป็นฐานของประทีปที่ใช้แล้วนะคะ ทาจะเอามารองบ้านนะ จากนั้นเราก็นำไม้อวบน้ำกุหลาบหินมาตกแต่งได้เลย โดยวางต้นที่สูงไว้ด้านหลังแล้วก็ต้นที่เตี้ยกว่าไว้ด้านหน้านะคะ หลังจากนั้นทาจะโรยปุ๋ยละลายช้าและรดน้ำเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวนถาดคู่รักของทา เดี๋ยวทาจะเอาไปให้รุ่นน้องนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย